วิธีการรับปฏิทินหลวง ปี 2565 คลิปนี้ช่องวังหลวงนำเสนอวิธีการรับปฏิทินหลวงพระราชทาน ประจำปี 2565 ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องวังหลวง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ในหลวงพระราชินี พระราชทานปฏิทินหลวง 2565 แก่ผู้มาลงนามถวายพระพรวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2565 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม สำนักพระราชวังเผยแพร่ข้อความระบุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวง พุทธศักราช 2565 แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 โดยผู้ที่ต้องการรับปฏิทินพระราชทานนะคะ ให้เดินทางมาลงนามถวายพระพร ในวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที จนถึง 17 นาฬิกาค่ะ ซึ่งสถานที่ที่ทางสำนักพระราชวังเตรียมไว้สำหรับลงนามถวายพระพร มี 6 สถานที่ดังนี้ 1. พระบรมมหาราชวัง บริเวณสนามข้างศาลาลูกขุนใน 2. พระราชวังบางปะอิน 3. วังไกลกังวล 4. พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ 5. พระตำหนักภูพานราชนิเวศ และ 6. พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ผู้ที่ต้องการมาลงนามและรับปฏิทินหลวง โปรดแต่งกายสุภาพ และแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำหรับชาวต่างชาติ แสดงสำเนาหนังสือเดินทางที่จุดคัดกรอง และจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวัง สามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวง ฝั่งทิศเหนือ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ